เดี๋ยวถ้าหากว่า ท่านมาไม่ทันในช่วงนี้เดี๋ยวก็ไปรอที่เมรุเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวจะได้ไปวนที่เมรุอีกสามรอบ มนุษย์ของเราเกิดมาทุกคนจะต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ในสามภพ ก็ให้ทุกท่านได้พิจารณากันไปนะครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นสังขารของคนเรา ไม่มีใครที่จะดีกว่าตายไปได้แม้แต่สักคนเดียว เดี๋ยวก็ช่วยกันเคลื่อนศพ ของคุณพ่ออรรถวุฒิ ด้วงพันธ์นะครับ
เดินหน้ามายศเดินหน้ามาเดินหน้าไปเดินหน้าไป เดินหน้าไปเดินหน้าไปเดินหน้าไป ไปเรื่อยเดินไปเรื่อยไปเรื่อยไป ไปเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดินไป
โอกาสนี้ก็ ขอเชิญครับ ทุกท่านได้ไปร่วมส่งนะครับ ร่างอันไร้วิญญาณของคุณพ่ออรรถวุฒิ ด้วงพันธ์นะครับ อายุ ห้าสิบแปด ปี สาม เดือน เจ็ด วัน เมื่อวานลอตเตอรี่ก็สับห้าแปดนะครับ โอกาสนี้ก็ไปร่วมส่งท่านนะครับ ก็ขอเชิญครับคณะ พี่ๆน้องๆญาติมิตรต่างๆนะครับที่ รู้จักคุ้นเคยนะครับกับท่านนะครับ นี้ก็ไปร่วมส่งท่านนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ไปร่วมส่งผู้วายชน
รอบสองจ้ะ อันนี้ครบสอง ลูกอาจารย์สอนคุณล้วนสอนมา
เขาเรื่องนั่งสองรอบ ก็ไปจุดธูปบอกอะไรอย่างเงี้ย
หิวข้าวไงไม่เป็น
ลงไปถามเลยไหมตีสอง มือกันด้วยนะครับ
เอาเลขไหม ออกแล้วออกแล้ว
อยู่ในใจแล้ว
ไอ้เบน ไอ้เบนไอ้ ยศยศดูน้องนะยศ
ยศ ดูน้องไว้ดูน้องไว้ยศเลย
ก็ ช่องเก้า สี่หกหนึ่งหกก็เปิดนะครับ อาจจะต้องโยมเปิดทางให้ด้านพระเจ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะครั้ง ขึ้นไปที่ศาลา
คนละมุมนะจ๊ะคนละมุมอยู่คนละมุมนะ
ลงพานหน่อยลงพานหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เป็นไรเรา
เนนจับขาไว้ลูกจับขาไว้
แล้วเอาน้ำมะพร้าวแล้วเต็มที่ ให้สำเร็จทำหน้าที่เรียบร้อยก่อน
โอปาทิตวานิโรธามิเตตังโอปัสโมสุโข
อยากดูดูเดี๋ยวครับว่าทำอะไรจะ เต็มที่เลยอยากดูอะไร อยากจับอยากคุย
ลบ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  ลบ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 
หลุดหลุด ตอกมาวุ่นวาย เริ่มใหม่ นี่นี่ นี่แท้ เที่ยงเลย ชาวบ้านผมเนี่ย จะดูรุ่นใหม่เฟี้ยงไปนู่นกิ้งอยู่นู่นเลย คนเยอะผ่าเฟี้ยงไปได้ที่
ไม้อยู่หลังครับไม้ยันห้าใส่แล้วถอยออกให้คนอื่นบ้าง ใครยังไม่ใส่ดอกไม้จันทร์จริงเชิญนะครับทยอยเข้ามาครับ
ดอกไม้จันทร์อย่าง
ไปแล้วลูกนะเราเล่นอะไรกันบ้างนะ
ดีนะน้องนะส่งไปแค่นี้
รับยังไงก็ส่งได้แค่นี้โอติกรรมนะไอ้จะมาชวนชดแก้วแม่นะลูก ตาบอกคุยนะ เออพระคุณ
ยังไงก็โอติกรรมกันแล้วกันด้วย
โอติกรรมไม่
ไปไอ้น้อง
เราเล่นกันเรื่อยๆชนแก้วกัน
ครับครับครับ
นะครับ
เดี๋ยวให้นายกลงไปเด้อ ลำบากที่หายเลยคือตายตายไปเลยจะตายตาย
ยังบอก
มันจะได้มาทีเดียว
นะ ดอกเทศ
เผาก็พยายามเผาให้มันใกล้ๆวันกัน
เจ๊เจอ
เดินทางไปครับ แล้วไม่น้ำท่วมนี่ไง ก็ ระบายไม่ทัน
จะเจอไหม
เออ ระบายไม่ทัน
เออดีตอนนี้
แถวรับก็เป็น
เออหัวค่ำรถยาให้ทีเขาต้องดึกๆบอกเลยอ่ะรถรถพาดมันไปยังไงกันล่ะ เด็กนี้ไม่เลี้ยงค่ะมันเป็นมันว่าเป็นแม่เลี้ยงที่เล็ก ค่ะมันเป็นเมียตาออ มันล้อมันล้อ ได้ที่แบบ เขาไม่ไม่ใครเขาเก็บกัน ได้ได้
ได้แล้วมันมาเนี่ย
ไม่ไหวแล้วตาไม่ดี
ไม่ได้
นายแจ้งไป
เพราะว่า
ไปจากหน้าบ้านเรา
ไปไหน ติดแต่บ้าน
เลี้ยงได้แต่ตัว เลี้ยงไม่ได้ ต้องแล้วแต่ แต่เออเราก็ต้องค่านะ เมื่อกี้เขาก็มานั่งด้วยมายกมือไหว้ แม่เขาเขากิน เขาอยู่ที่มห้าน่ะของหนู ดูแลดีนะลูกน้อยลูกคนเดียวเนี่ย ถ้ามันเรียนเก่งดูหนังสือไม่ถูก ให้เบาๆนะลูกนะเดี๋ยวเป็นประสาทนั่นกัน บอกไม่ได้บังคับป้ามันนั่นเอง ไอ้จริง ไอ้จริงต้องให้แม่เบาๆลูกนะให้ให้มันค่อย
แต่ว่าเมื่อกี้จำไม่ได้ไว้ไปที
เรา
นั่นแหละวะ
เรียนเยอะ ไปอยู่บ้านเลยคือว่าข้างบ้าน
เป็นโรงรถมันเป็นโรงรถ
โอ้ยที่บ้านนั่นคือเรา
ที่อยู่หน้าบ้าน
เออเออเออ
ประมาณนี้อยู่หน้าบ้านผม
เออเออ ก็ พอเลยไปน้ำก็เป็นการไปลง
แค่นี้
เออจะได้บอก จะได้
ครับ
จะได้บอก โอ้แล้วเข้าเดี๋ยว
เข้าผ่านบ้านแม่ไปเลย
โอ้เออเข้าใจเข้าใจ
สาธุธรรมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตตัญชลีอภิวาลังอายาจทาสันตินะสัตตปราชคชาติกา
สัมพุทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
มาไงคนเดียวเดี๋ยวมาถูกเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
พุทธัสสะ กุศล มา อกุศล ธัมมา อายาคตาธัมมา คตเม ธัมมากุศล ยสมิงสมัยเย กามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสหคต ญาณสัมปโยตังรูปารมณังวา ทารมณังวา รสารมณังวาโพธา อารมณังวา ธรรมารมณังวายังยังวา ปนา สมิงสมัยเยภาโสโห ติอวิเทโปโหติเยวะปนาตาสมิงสมัย อัญเยปิอา อิปติปสมุปปันนา รุปิโน ธัม
นั่งดีๆนั่งดีๆ
อิเม
นั่งดีๆ
ธัมมากุศล ปะ ขันธารูปะขันโท เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโท วิญ ญาณ โทตาปะตะโว รูปะขันโทยังกิติรูปะ เยกานังอนาปาจุ ปันนังอา นัง อิตาวะโอ ลาลิตังวาสุมังวาเหนังวาปานิตังวายังตุเร วะสันติเก วะตเทกาจังอภิสังโยอิตวะ อภิสังกิเปตวะ อายังอุจติโลปะขันโท สังฆโห อาสังฆโหสังฆหิเตนะอาสังฆหิตังอาสังฆหิเตนะอาสังฆหิตังอาสังฆหิเตนะอาสังฆหิตังสัมปโยโต วิปโยโต สัมปโย เตนะวิ ปโยตังวิปโยเตนะสังขยุ สังฆหิเต ชาปัญญาติโย เสยปัญญาติโภคาราปัญญาติ อาวตาโภคารานังโภคาราปัญญาติสมยวิโรโตอาสมยวิโรโต โภคาโม อาภุปทาโม ปริหารธรรมโมอปริหารธรรมโมเจตนาภาโม อนุรักขนาภาโม โอโต อนุโตตระโต อนิจจวัตสังขาราอุป ทวยธรรมิโน อุปาชิตานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวก็รับเต้าน้ำไปด้วยนะครับ ไปนะครับก็ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับนายอรรถวุฒิด้วงพันธ์นะครับแล้วก็รับของพระคุณเจ้าเลยพร้อมกัน
โยมตั้งใจกรวดน้ำเจ้าค่ะ ยะถาวาริมหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสโต สัพเพปุเรนตุสังกปา อันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวะ อันตรายโย สุขี ติ